เอ็ม พี เจ็ด อาวุธลับของหน่วย ซี ทีม หก จริงหรือ เคยสงสัยไหมว่าทำไมหน่วย ซี ทีม หก ถึงเคยใช้ เอ็ม พี เจ็ด เป็นอาวุธหลักด้วยขนาดที่กระทัดรัด และพลังทะลุทะลวงเกราะมันดูเหมือนอาวุธที่เหมาะสำหรับการต่อสู้ระยะประชิดแต่มีอะไรมากกว่านั้น ในช่วงต้นยุค เก้าสิบ หน่วย เอส เอฟ ส่วนใหญ่ใช้ เอ็ม พี ห้า แต่เมื่อปฏิบัติการในอัฟกานิสถาน เอ็ม พี เจ็ด กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจด้วยความสามารถในการเจาะเกราะที่ดีกว่า แต่สุดท้ายพวกเขาก็พบว่าระยะยิงที่จำกัดเป็นปัญหา ประสบการณ์การปฏิบัติการจริง และการฝึกฝนอย่างเข้มข้นเปลี่ยนความคาดหวังของพวกเขาจากการยิงอัตโนมัติที่ควบคุมได้ในอดีตพวกเขาหันมาเน้นการควบคุมแบบคู่ และการยิงแบบรัวในระยะประชิด จี ดับเบิลยู ที เริ่มต้นด้วยอุปกรณ์จากยุค เก้าสิบ ซึ่งพัฒนาขึ้นในยุค แปดสิบ การเปลี่ยนมาใช้ เอ็ม ซี เอ หนึ่ง ที่น่าเชื่อถือได้กลายเป็นเรื่องใหญ่กว่าที่หลายคนคิด และมีผลต่อการเลือกอาวุธของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ อยากรู้เรื่องราวเบื้องหลังอาวุธ และยุทธวิธีทางทหารอีกไหม กดติดตามเพื่อรับข้อมูลเชิงลึก และเรื่องราวที่น่าสนใจ